สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้องจะพามาทำไก่อบนะคะ ไก่อบสูตรนี้ค่ะ พี่น้องกินกับข้าวก็ได้กินกับสลัดก็ดีนะคะ พี่น้องนะคะถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือสลัดไก่อบก็สูตรนี้เลยค่ะนะคะก่อนอื่นค่ะ ส่วนผสมต่างๆก็จะมีสะโพกไก่ค่ะนะคะสี่ชิ้นห้าชิ้นนี่นะคะ พี่น้องแล้วก็แครอทคือพวกนี้บ่จำเป็นปานใดเด้อค่ะพี่น้องอย่าใส่เพื่อให้มีน้ำซุปมีความหวานซื่อๆนะคะ หอมใหญ่สับแล้วก็หั่นเป็นเสี้ยวค่ะ พี่น้องเล็กๆนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาทำทอดหนังไก่นะคะ พี่น้องให้พอเหลืองจักหน่อยนึงก่อนค่ะค่อยเอามาอบนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันบ่ต้องหลายค่ะ พี่น้องเฮาบ่ได้ต้องการทอดแบบว่า เอ่อให้เหลืองกรอบบ่แม่นนะคะเฮาแค่เอาต้องการให้แค่ให้หนังผิวหนังมันเนี่ยค่ะ พี่น้องบ่เป็นแบบจั่งซี้ค่ะถ้าเฮ็ดแบบจั่งซี้ค่ะ พี่น้องมันจะทำให้บ่น่ากินมันเละนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ นาบลงไปเลยแบบนี้เลยค่ะ ทอดไปเรื่อยๆให้เหลืองทั้งสองด้านค่ะ พี่น้องเอาแค่พอเหลืองนะคะบ่แม่นว่าเหลืองกรอบจนกินได้นะคะนี่ค่ะ แค่นี้พอค่ะพี่น้องนะคะ เนี่ยประมาณนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวย่าทอดไปเรื่อยๆจนหมดทั้งห้าชิ้นก็นะคะ พี่น้องเดี๋ยวจะพามาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เอาละค่ะหลังจากย่าทอดหนังไก่เริ่มเหลืองนิดๆแล้วค่ะ พี่น้องทีนี้เราจะมาทำการทำไก่อบค่ะก่อนอื่นค่ะ เอาหอมใหญ่ลงไปผัดกับน้ำมันที่ทอดไก่เมื่อกี้เลยค่ะนี่ค่ะ พี่น้องผัดหอมใหญ่ให้หอมเลยค่ะบางคนเพิ่นก็จะเอาไปผัดกับเนยนะคะ พี่น้องแต่ว่าของเย้านี่สิเน้นแบบว่าสไตล์แบบบ้านๆค่ะ ที่พี่น้องสามารถเฮ็ดกินเฮ็ดอยากได้นำเด้อค่ะ บางคนบางเทื่อพี่น้องอาจจะเฮ็ดตามอาจต้องไปหาซื้อนมซื้อเนยมาค่ะ พี่น้องซึ่งเย้าว่ามันสิ้นเปลืองโดยใช้เหตุค่ะ เรามาใช้วิธีนี้ค่ะ น้ำมันนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำมันหอยให้กาเอาเด้อค่ะ พี่น้องส่วนมากอย่าเฮ็ดกับข้าวอย่าสิบ่ค่อยตวงปานใดค่ะซอสปรุงรสฝาเขียว ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ไก่เปิดไฟแรงคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ล้างตะหลิวไปน้ำค่ะ นี่ค่ะ เปิดไฟกลางแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ พี่น้องจนกว่าไก่สิเปื่อยนะคะ ช่วงที่เย่าเคี่ยวค่ะ พี่น้องเย่าเคี่ยวได้สามสิบนาทีก่อนค่ะ พี่น้องเย่าค่อยจะเอาแครอทใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปอีกสามสิบนาทีค่ะ หรือผู้ใดบ่อยากกินไก่เปื่อยขนาดนั้นค่ะ พี่น้องทั้งหมดเนี่ยค่ะ เอาแค่สี่สิบนาทีก็ได้ค่ะ แต่ของเย่าผู้เฒ่ากินนะคะ เย่าก็เลยต้องการที่จะให้ไก่นุ่มนะคะ ส่วนแครอทนี่ค่ะ พี่น้องเฮาบ่เจาะจงนะคะ เราเราไม่ได้กินเป็นหลักค่ะ พี่น้องเฮาแค่เอามาเฮ็ดให้มันแบบว่าน้ำซุปเรามีรสชาตินะคะ แครอทกับหอมใหญ่ค่ะ แค่นั้นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเฮาสิเคี่ยวเลยก็ได้ หรือเฮาสิแบบว่า เอ่อ เคี่ยวจนแหลกเลยก็ได้ค่ะ พี่น้องนะคะ และที่สำคัญจะต้องใส่ผงปรุงรสด้วยค่ะ แป๊บหนึ่งด้วยจ้ะพี่น้อง ประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเคี่ยวไฟกลางไปเรื่อยๆค่ะ พี่น้องคอยช้อนฟองออกค่ะ ฟองพวกนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะ ไขมันที่เราทอดไก่แล้วก็น้ำมันไก่ออกมาค่ะ พี่น้องนะคะ ช้อนออกเรื่อยๆค่ะ พอครบสามสิบนาทียังจะพามาใส่แครอทแล้วก็ชิมรสต่อค่ะ ละค่ะพี่น้องหลังจากเย่าเคี่ยวมาได้ประมาณสามสิบนาทีค่ะ ทีนี้เย่าก็จะใส่แครอทลงไปนะคะ พี่น้องสำหรับคนที่บ่กินเปื่อยนะคะ สามสิบถึงสี่สิบนาทีนี่กำลังโอเคนะคะ พี่น้องแต่สำหรับเย่านะคะ ทำให้คนชรานะคะ คนชรากิน แต่คนแก่เดี๋ยวเพิ่นสิเครียดผิดใจค่ะ พี่น้องต้องคนชราก็ต้องจะเอาเปื่อยแน่จักหน่อยนึงนะคะ พี่น้อง หลังจากเย่าใส่แครอทลงไปนะคะเย่าก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆอีกให้ครบหนึ่งชั่วโมงค่ะ ประมาณว่าเอามีดหรือเอาเอ่อช้อนหรือส้อมจิ้มลงไปในเนื้อไก่คือให้มันเปื่อยออกมาเลยค่ะนะคะ แต่สำหรับคนฟันดีคือเย่าหรือคนทั่วไปจะคิดว่าเปื่อยเกินไปไม่อร่อยจริงๆค่ะนะคะ ส่วนหอมใหญ่นะคะ ใส่หลังสุดเลยค่ะ หลังจากที่เราเคี่ยวไก่และแครอทเปื่อยแล้วก็ใส่ลงไปเคี่ยวอีกสิบนาทีปิดไฟยกเสิร์ฟร้อนๆเลยค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนต่างๆเครื่องผสมต่างๆเยอะใส่เท่าที่เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าเมนูนี้บ่เน้นรสจัดค่ะ พี่น้องจะบ่เน้นแบบเข้มหรือว่าอิหยังจะสั่นค่ะพี่น้องนะคะ ให้มันออกนวลๆออกเป็นคล้ายๆแบบ ไม่ไม่ต้องหวานมากไม่ต้องเค็มมากอีหยังประมาณนี้นะคะ ส่วนน้ำตาลเนี่ยใส่หลังสุดค่ะ หลังจากเปื่อยแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่น้องใส่น้ำตาลนี่ไม่ได้ใส่แบบ หลายๆเด้อค่ะ พี่น้องบ่ได้ตักใส่ให้มันเป็นแกงเผ็ดแกงขั่วค่ะ ใส่พอปลาแหลมปลาแหลมแทนชูรสซื่อๆค่ะ พี่น้องแค่นี้พอเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราชิมรสกันค่ะ นะคะ จะออกแบบกลางๆ แบบว่าสามารถซดซดน้ำซุปได้ค่ะ เอาง่ายๆนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ พอเราเคี่ยวไก่จนเปื่อยนะคะ ใส่หอมใหญ่ลงไปแล้วเรียบร้อยค่ะ เราละลายแป้งมันนะคะ พี่น้อง ละลายแป้งมันลงไปนิดนึง เพื่อให้น้ำซุปนะคะ น้ำไก่อบเฮานี่ค่ะ มันหนืดนะคะ พี่น้องว่าซั่นถ้าเราบ่ใส่ลงไปนะคะ น้ำมันก็จะเป็นใสๆอย่างนี้ค่ะ มันสิบ่จับกับโตไก่เด้อค่ะ พี่น้อง แต่ว่าช่วงที่ใส่แป้งมันนี่ ยายอาจจะบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเพราะว่ามันบ่มีหยังยากเลยค่ะ หลังจากที่ เคี่ยวไก่แครอทแล้วก็ใส่หอมใหญ่ปิดท้ายเอาแป้งมันใส่จักนิดนึงนะคะ พี่น้องแค่นั้นล่ะค่ะบ่ต้องแบบว่าบ่ต้องให้มันแบบข้นคือราดหน้านะคะ ใส่น้อยๆใส่หนึ่งช้อนโต๊ะพอค่ะละลายน้ำนะคะ แค่นั้นล่ะค่ะ นี่ค่ะวิธีทำบ่ยากค่ะพี่น้องแต่อาศัยแต่เคี่ยวอย่างเดียวนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวยายขออนุญาตเคี่ยวแล้วเรียบร้อยเบิดซุอย่างเลยค่ะเพราะว่ายายอธิบายให้ฟังเบิดแล้วนะคะ พี่น้องเดี๋ยวยายจะตักเสิร์ฟใส่จานให้เบิ่งค่ะ ไก่อบร้อนๆค่ะ ผู้ใดมีคะน้าหรือว่าผู้ใดมีข้าวโพดอ่อนสามารถต้มแซมเข้าไปได้เลยค่ะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนอบแล้วเรียบร้อยค่ะเอาละค่ะ พี่น้องไก่อบค่ะ เมนูง่ายๆนะคะเคี่ยวตั้งแต่ฝนบ่ทันได้ตกจนฝนตกค่ะ พี่น้องหนึ่งชั่วโมงผ่านไปค่ะ เราก็จะได้ไก่ที่นุ่มจริง ๆ ค่ะ พี่น้องนะคะสำหรับคนแก่นะคะ พี่น้องคนชราที่จะกินแบบนี้นะคะ แต่เจ้าขอย้ำอีกด้วยค่ะพี่น้องถ้าเป็นเพื่อนๆฟันดีๆค่ะ ไม่ต้องให้ถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ เพราะว่าไก่ยังเป็นไก่ตู้ไก่พันธุ์นะคะ พี่น้องมันเคี่ยวประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีก็เปื่อยนุ่มกินได้นะคะพี่น้องนะคะ ส่วนน้ำซอสจะมีความหวานของหอมใหญ่แล้วก็แครอทค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนน้ำตาลทรายเยอะใส่ลงไปนิดนึงค่ะยุ้มใส่จะสิค่ะโปรยโปรยโปรยลงไปค่ะพี่น้องนะคะ แค่นี้แหละค่ะบ่ได้เน้นแบบว่าให้มันหวานนะคะ พี่น้องนี่ค่ะรสชาติจะออกกลมกล่อมค่ะนะคะ แต่ว่าจะมีเค็มนิดๆด้วยค่ะพี่น้องหันหันแบบว่าเอ่อจืดๆคือแกงจืดจะสิมันก็บ่แซ่บค่ะ เวลากินกับสลัดหรือกินกับข้าวสวย มันก็จะแบบดูอ่อนไปหน่อยค่ะ ให้มีเค็มปลาแรมขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ พี่น้องสิแซ่บนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจากพี่น้องนะคะ ฝนตกค่ะ พี่น้องตอนเฮ็ดนะฝนบ่ทันตกค่ะเคี่ยวไปเคี่ยวมาตกแซะๆอยู่ค่ะ พี่น้องนะคะ มาจ้าทุกผู้ทุกคนกินข้าวด้วยกันจ้า